รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อร่อยมาก ว้าว
สัปดาห์ที่แล้วนะคะ วัฒนธรรมยั่วน้ำลายก็พาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวอินตา บนเกาะกลางทะเลสาบอินเลที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลก แห่งสาธารณรัฐ Myanmar ได้ไปเดินเล่นในตลาดกลางน้ำที่มีสารพันอาหารมากมาย ทั้งของสดของแห้ง ผักผลไม้แล้วก็ขนมหวาน แต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดเลยนะคะ ก็คือมะเขือเทศค่ะ
อืม กรอบอร่อย
เพราะว่ามะเขือเทศที่นี่เนี่ยเป็นผลผลิตจากการทำการเกษตรกลางน้ำที่เป็นภูมิปัญญาแต่ดั้งเดิม
อันนี้อร่อย
ซึ่งมะเขือเทศที่ทานกันในประเทศพม่านะคะ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผลผลิตจากที่นี่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้เห็นวิธีการจับปลาที่เป็นภูมิปัญญาอันล้ำค่า แล้วก็ได้ปลานิลสดๆกลับไปทำกับข้าวกัน
เดี๋ยวเราเอาปลาสดๆพวกนี้นะคะ ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้นะคะ เอาไปทำทานกันเลยดีกว่า
ซึ่งก่อนจะทำกับข้าวนะคะ คุณป้าตันตันเฉก็เตรียมอาหารมาต้อนรับหลายอย่างเลย แต่ละอย่างนี่อร่อยอร่อยทั้งนั้น แต่ว่าที่เด็ดที่สุดที่ตุนทานได้ไม่เบื่อทานได้ทั้งวันเลยก็คือยำใบชาเนี่ยแหละค่ะ
อร่อยชอบมาก
เอาละค่ะได้เวลาอาหารจานหลักที่ตูนเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อแล้วสำหรับมื้อนี้นะคะจะมีทั้งหมดสามอย่าง อย่างแรกก็คือสลัดมะเขือเทศ หรือว่าเรียกในภาษาพม่าว่าขยานชันติโต๊กขยานชันตีแปลว่ามะเขือเทศ ส่วนโต๊ะนะคะแปลว่ายำหรือว่าสลัด ซึ่งขยานชันติโต๊กเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหลักของชาวพม่าค่ะ เพราะอย่างที่ตูนบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยปลูกมะเขือเทศกันเยอะมากๆ วิธีทำก็จะคล้ายๆกับการทำยำค่ะ แต่ว่าเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะต้องใส่ผงถั่วแล้วก็น้ำมันถั่วลิสงด้วย อย่างที่สองนะคะคือซุปถั่วสีน้ำตาล เป็นถั่วอะไรนี่ตูนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คนที่นี่เนี่ยจะเรียกว่าถั่วสีน้ำตาล หรือว่าเปโตรเฮเย เปโตรนะคะแปลว่าถั่วสีน้ำตาล ส่วนคำว่าเฮเยเนี่ยแปลว่าซุปค่ะ ซึ่งในน้ำซุปนะคะก็จะมีส่วนผสมสำคัญก็คือกระเทียม ขิงแล้วก็ข่าค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ พระเอกของเราผัดเผ็ดปลานิลเรียกว่างามิโยติเซ งะนะคะแปลว่าปลา ส่วนมิโยติเซแปลว่าเครื่องแกงเขียวค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องทำปลาให้สะอาดก่อน เสร็จแล้วก็ผัดเครื่องแกงที่มีส่วนผสมหลักๆคือพริกเขียว หอม กระเทียม แล้วก็ข่า พอผัดจนหอมแล้วนะคะ ก็ค่อยเอาปลานิลที่หั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน ทิ้งไว้ให้เครื่องแกงเนี่ยสุกเข้าเนื้อ เท่านี้ก็ได้อาหารผัดเผ็ดปลานิลแสนอร่อยแล้วค่ะ และวิธีการทานให้อร่อยเข้าถึงรสชาติจริงๆนะคะ ก็คือต้องเปิดมือเท่านั้น คือจะบอกว่าทุกจานเนี่ยอร่อยมากๆจริงๆ โดยเฉพาะงะมะโยติเซ หรือว่าผัดเผ็ดปลานิลที่กลมกล่อมนุ่มนวล รสชาติเนี่ยจะคล้ายๆน้ำพริกอ่อง แต่ว่าไม่หวานขนาดนั้นค่ะ ทานกับข้าวนี่อร่อยมากๆ ยิ่งเปิดมือด้วยแล้วนี่ยิ่งอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แหมมื้อนี้นี่ตุนไม่มีคำพูดไหนนอกจากคำนี้คำเดียวจริงๆค่ะ
อายังกองเด
ต้องขอขอบคุณการต้อนรับอันอบอุ่นของครอบครัวคุณป้าตันตันเฉมากเลยนะคะ ที่เตรียมอาหารสารพัดอย่างไว้ให้ตุนได้ลองชิม ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยไม่ใช่แค่อร่อยเท่านั้น แต่ว่ายังแสดงให้เห็นถึงวิถีการกินอยู่ของคนที่นี่ และคนสำคัญนะคะ ที่ทำให้ตุนรู้จักอินเลมากขึ้นก็คือคุณคินคิน ที่คอยอธิบายแล้วก็ให้ข้อมูลทุกเรื่องที่ตุนสงสัยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คืออินเลเมืองเล็กๆกลางทะเลสาบที่แสนน่ารัก เมืองที่ผู้คนยังคงรักษาอัตลักษณ์ของตัวเองไว้อย่างเหนียวแน่น แม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกเนี่ยมาเยือนกันไม่ขาดสาย แนะนำเลยค่ะว่าขอให้คุณผู้ชมได้มาเยือนอินเลสักครั้งหนึ่งในชีวิต ช่วงหน้านะคะ วัฒนธรรมยั่วน้ำลาย จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอาหารที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมกันบ้างค่ะ
อร่อยมาก